การตอบรับที่ดีเลยนะฮะเพลงต่อไป เล่นเราโอ้นี่242จะฟังเพลงวัยรุ่นหรือว่าจะฟังเพลงรุ่นนี้ต่อครับ เอาวัยรุ่นเหรอครับเอาวัยรุ่นนะครับโอเควัยรุ่นนะ ล้อเล่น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 โอ้โหตรงนี้ เพิ่งจะ4 โมงเย็นเองครับใจเย็นๆนะ วันนี้ขอบคุณที่ให้เกียรติผมมาเล่นนะครับในงานเปิดที่เราย้ายสาขาเข้ามาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับเพิ่งเปิดใหม่เลยขอบคุณให้เกียรติมาเป็นคนแรกเลยนะครับเพลงต่อไปกลับมาเล่นเพลงวัยรุ่นแล้วกันนะครับเพลงนี้เมื่อกี้ถามไปแล้วว่าใครโสดบ้างตอนนี้คำถามสำคัญกว่านั้นก็คือวันนี้ใครโสดบ้างครับยังไม่มีแฟนขอดูมือได้ไหมครับ ซื่อสัตย์นะครับซื่อสัตย์นะครับผมเขาไลฟ์อยู่เขาถ่ายอยู่นะซื่อสัตย์นะครับ เล่นเพลงวัยรุ่นแล้วกันดูซิว่าร้องได้ไหมสักวันคงได้พบกันสักวันเราคงได้เจอ พี่ร้องได้ด้วยอ่ะ สุดยอดดีใจจะรอวันได้พบเธอ และฉันนั้นมั่นใจเชื่อในความรักต่อให้นานเท่าไหร่ ไม่ว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร สักวันคงได้พบกันสักวันเธอคงได้เจอ จะรอวันได้พบเธอ และฉันนั้นมั่นใจเชื่อในความรักต่อให้ไกลเท่าไหร่ ให้คำว่ารักนำทาง เธอ ไป ขอเสียงปรบมือดังให้กับ RENITA_Clinic ได้ไหมครับเพลงสุดท้ายในวันนี้นะครับร้องด้วยกันนะครับโบกมือพร้อมกันได้นะครับ3 4 มา ขอบคุณครับ เพลงสุดผมรู้ว่าวัยรุ่นคนร้องได้นะครับ ใครสักคนหนึ่งรอใครสักคน ที่จะมาช่วยแต่งดีร้าย คนที่รออยู่ยังไม่ได้พบกันแต่ก็ยังไม่เคยเสียดาย ยังสุขใจ พร้อมจะรอ บอกกับใจอยู่แห่งใดใต้ท้องฟ้าใต้หมู่ดาวสักวันคงได้พบกันสักวันเราคงได้เจอ จะรอวันได้พบเธอและฉันนั้นมั่นใจเชื่อในความรักต่อให้นานเท่าไหร่ ไม่ว่าพรุ่งนี้จะเป็น ยังไง นี่ไลฟ์อยู่ครับไลฟ์อยู่เหรอครับหรือว่าถ่ายวิดีโอครับไลฟ์เลยเหรอครับ เธอเองก็รออยู่รอคอยใครสักคน และยังคงเชื่ออยู่อย่างนั้น ใจเธอก็รู้สึกอาจจะยังไม่ได้พบกันแต่ว่ามันก็คงไม่นานมากยังสุขใจ พร้อมจะรอ บอกกับใจอยู่แห่งใดใต้ท้องฟ้าใต้หมู่ดาวสักวันคงได้พบกันสักวันเราคงได้เจอ จะรอวันได้พบเธอและฉันนั้นมั่นใจเชื่อในความรักต่อให้นานเท่าไหร่ ไม่ว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร สักวันคงได้พบกันสักวันเราคงได้เจอจะรอวันได้พบเธอและครับถ่ายรูปครับ เชื่อในความรักต่อให้ไกลเท่าไหร่ ให้คำว่ารักนำทางเราไป ขอบคุณครับ ได้ครับ ไม่ว่าปลายทางจะอยู่แห่งไหนเดินต่อไปขอบคุณครับได้เลยครับ ขอบคุณครับ เย้ท่อนสุดท้ายแล้วครับขอฟังเสียงวัยรุ่นทุกคน ท่อนสุดท้ายที่ฝั่งนี้ด้วยนะ ใจต่างใจ พร้อมจะรอ คนที่มีหัวใจคล้ายกัน พร้อมจะรัก จนกว่าวันรอฟังอยู่บอกตัวเองอยู่แห่งใดใต้ท้องฟ้า1 2 3 4สักวัน โอ้ยอดเยี่ยม จะรอวันได้พบเธอและฉันมั่นใจโอ้ เยี่ยมมากไม่ว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร สักวันคงได้พบกันสักวันเธอคงได้เจอจะรอวันได้พบเธอและฉันนั้นมั่นใจเชื่อในความรักต่อให้ไกลเท่าไหร่ ให้คำว่ารักนำทางเราไป สุดท้ายแล้วปรบมือให้ดูหน่อยนะครับขอบคุณครับ โอ้ ให้คำว่ารักนำทางเธอไป ขอบคุณครับ โอ้ ให้คำว่ารักนำทางเธอไป ขอบคุณครับ
ขอเสียงดังกับพี่โตศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ขอบคุณครับ เอ้ขอบคุณครับ
สุดยอดมากอบอุ่นมากพี่ โคตรอบอุ่นเลยสวัสดีครับ
โอ้ขอบคุณครับ
โอ้โห ผู้ชายตัวคนเดียวตัวเล็กนิดเดียวแต่สามารถสร้างความอบอุ่นให้สำหรับสาวๆในจังหวัดลพบุรีได้ขนาดนี้เป็นไงพี่คิดถึงเคยมาที่นี่ไหมฮะ
ครับขอบคุณครับ ยังไม่เคยมาเล่นที่นี่เลยครับดีใจมากครับที่ได้มาเคยมาหนักแบบ นานมามากๆแล้วครับ
นานมากแล้วนี่ก็นานมากๆแล้วของครั้งแรกนะครับผมที่ได้มาเจอสาวๆเป็นไงบ้างครับสาวๆที่นี่
โอ้ขอบคุณมากๆที่ออกมาเจอนะครับขอบคุณเนี่ยมีทั้งนักเรียนและคนที่เดินหนีจากที่ทำงานมาดูแวบมาที่งานมาดูขอบคุณมากๆแล้วขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยที่อย่างที่มาดูกันครับ
เรียกได้ว่าหนีงานปิดร้านมาเลยนะครับตอนนี้ของน่าจะหายแล้วล่ะ
ยัง
<laughs> อ่ะโอเคตอนนี้ ไหนๆนะครับ
ครับ
พี่ส่งทั้งความอบอุ่นทั้งเสียงเพลงทั้งรอยยิ้มแล้วก็ความน่ารักของพี่แล้วก็สาวๆก็ส่งพลังกลับมาวันนี้พี่มีของมาแจกสำหรับสาวๆด้วยนี่มีตุ๊กตาน่ารักน่ารักนะครับใครอยากได้บ้าง
ครับ ได้ครับ
ใครอยากได้บ้าง
อ๋อเราแจกด้วยนี่โอ้
แจกนะครับพี่โตชอบเลขอะไรพี่
ฮะ
ชอบตัวเลขอะไร
อ่า
นอกจากพี่ไบร์ท
โอ้ย อ่าได้หมดเลยครับ ได้หมดเลย เล่นงี้ก็เล่นไม่ถูกนะฮะ อ๋อต้องพี่ต้องเลือกครับ
ใช่ใช่ชอบตัวเลขอะไร
อ๋อ ได้หมดเลยเลือกเลยครับพี่ได้หมดครับ
ได้หมดนะครับอ่ะโอเค
อ่ะ เลข
งานเรามีผมคิดง่ายๆเลยงานเรามีวันที่1ถึงวันที่7ผมขอหมายเลข1และหมายเลข7นะครับ บนหน้าบัตรธนาคารอะไรก็ได้นะครับบัตรเครดิตธนาคารอะไรก็ได้นะครับ1หรือ7นะครับได้หมดเลยนะฮะขอ10คนรับของรางวัลกับพี่โตกับมือเลยนะครับ
อ่า
ง่ายๆไม่รู้จะเลือกไม่รู้จะเล่นเกมอะไรคือเป็นเกมที่เบสิกสุดแล้วนะครับถือว่าแฟร์สุดแล้วล่ะนะครับบัตรเครดิตของธนาคารนะครับบัตรเครดิตนะครับผมก็จะมีตัวเลขชัดเจนหน่อยนะฮะ
ครับ
โอเคครับผม มาเลยให้ทีมงานพาขึ้นมาเดี๋ยวขึ้นตรงกลางมีมอนิเตอร์เฉียงเข้าไปนะฮะ เก่งมากทีมงานคนนี้
อ่าครับ
เฉียบแหลมจะเกิน
ครับนี่เพิ่งเลิกเรียนมาเลย
ครับผมโอเค
เรากี่คนครับกี่คน
ให้ 10ท่านนะครับผมพี่โต
อ๋อ 10ท่านงั้นเรารอทีละท่านไหมครับหรือว่า
อะไรนะฮะทีละท่านทีละคนเลยครับทีละคนเลย
รอที ละคนเลยนะ ให้แล้วนะโอเคกล้องอยู่ไหนครับกล้อง
ครับ
อยู่ตรงกล้อง
เป็นลูกค้าใหม่นะครับบัตรเครดิต นะครับ ฝากทีมงานช่วยดูด้วยนะครับ ขึ้นมารับเป็นตุ๊กตานะครับแล้วก็ถ่ายภาพแบบส่วนตัว Meet and Greet กับพี่โตเลยนะครับฝากทีมงานรอรับด้วยนะ
เชิญ
ให้10ท่านเท่านั้นนะครับ1หรือ7นะครับบนหน้าบัตรเครดิตธนาคารใดๆรับฟรีไปเลยนะครับ สุดยอดมากน่ารักอบอุ่นเจอกี่ครั้งก็อบอุ่นทุกครั้งเจอกี่ครั้งนะครับผมก็น่ารักทุกครั้งเลย ทำให้เราใจฟูใจอิ่มนะฮะเป็นการเพิ่มพลังให้กับสาวๆได้อย่างดีเลย เป็นพลัง ทางจิตใจที่ไม่สามารถหาซื้อที่ไหนได้ เดี๋ยวให้ไปกี่ท่านแล้วครับ อ่ะโอเคมาเรื่อยๆเลยครับ มีไหม1 หรือ 7เท่านั้นครับ วันนี้นะครับสำหรับเรต้านะครับวันสุดท้ายนะครับที่จัดอีเวนต์โปรโมชั่นขอบคุณสำหรับผู้บริหาร CEO ด้วย ท่านต่อไปเชิญเลยครับ ท่านต่อไปเชิญเลยครับ ขอบคุณนะครับที่จัดงานดีๆแบบนี้พร้อมกับโปรโมชั่นแล้วก็ พาพี่โตมาเจอสาวๆนะครับ ที่นี่ สาวๆทุกรุ่นเลยเรียกได้ว่าแฟนคลับมีสาวๆทุกรุ่นเลย น่ารักไหมทุกคนน่ารักไหม เดี๋ยวลูกค้า VIP จะมีถ่ายที่ photo backdrop อยู่แล้วฮะ ใช่ครับ เชิญเลยครับ10 ท่านนะครับ มาร้องเพลงแล้วยังมีของมาแจกอีกน่ารักที่สุด อีก3รางวัลสุดท้ายครับ ตอนนี้เหลือกี่ท่านนะครับผมขออนุญาต1 2 3ท่านที่เหลือตุ๊กตาหมดแล้วผมขอเป็น gift voucher แทนได้ไหมครับโอเคครับผม ดูข้างๆนู้นเขาไม่ได้ถ่ายรูปกับเธอดูข้างๆนู้นไม่ได้ถ่ายรูปแต่ยืนเขินเหมือนตัวเองยืนอยู่ด้วย ชอบความฟิน อ่ะ 5,000 บาท นะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับตัว gift voucher นะครับผมสิทธิพิเศษส่วนลดนะฮะในการใช้บริการกับทาง RENITA_Clinic นะครับให้ทุกท่านเลยนะครับท่านละ 5,000 บาทนะครับ สามารถมาใช้บริการที่ร้านนี้ได้นะครับเราย้ายร้านมาใหม่นะฮะช็อปใหม่อยู่ในบิ๊กซี ย้ายช็อปมาใหม่เลยนะครับอยู่ในบิ๊กซีนะครับ สำหรับใครที่ อยากมาลองใช้บริการสามารถมาใช้บริการได้เลยนะครับขอบคุณสำหรับตัว gift voucher นะฮะแล้วก็สิทธิพิเศษดีแบบนี้นะฮะจากทาง CEO คุณมีนะครับ ครบยังครับอ่ะเชิญเลยครับท่านต่อไปเลย
อ๋ออันนี้
มีใครมีอีกไหมใช่มอบเป็น gift voucher แทนครับ สามารถมาใช้บริการเป็นส่วนลดได้เลยนะครับ5,000 บาทนะครับ อาจจะเปลี่ยนเป็น 5,000 นะครับผมเดี๋ยวเปลี่ยนทีมงานเปลี่ยนเป็น 5,000 ด้วยนะครับ โอเคเชิญเลยครับ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับพี่โตเดี๋ยวพี่โตยังไม่ได้ไปไหนนะฮะสาวๆคนไหนที่ยังไม่หายคิดถึงเดี๋ยวรอกันได้ เดี๋ยวมีพูดคุยกับพี่โตเล็กน้อยนะครับเล็กน้อย มองกล้องกลางเลยนะครับทุกคนครับ โอเคมีอีกหนึ่งท่านใช่ไหมครับเดี๋ยวเชิญครับอีกหนึ่งท่าน มองกล้องกลางนะครับมองกล้องกลางนะครับสามารถไปรับรูปภาพได้นะครับที่ Facebook Fanpage เรนิต้าลพบุรีนะครับโอ้โหขอบคุณมากพี่
ครับผม
โอ้โห มอบเสียงเพลงแล้วยังมีมอบของรางวัลให้กับสาวๆอีกด้วย
ครับ
นะครับอ่ะโอเคเราไม่ได้เจอกันนานมามันนานมากครั้งแรกผมเจอกับพี่ที่นี่ของเรนิต้าคือที่เพชรบูรณ์
ใช่ครับ
นะครับผมเรียกได้ว่าอิ่มเอมทุกครั้งเจอกี่ครั้งก็อบอุ่นทุกครั้ง
โอ้ขอบคุณครับ
พี่ดูแลตัวเองไงฮะขออนุญาตแบบเคล็ดลับบอกเคล็ดลับสำหรับสาวๆที่ติดตามเราหน่อย
ก็ ส่วนใหญ่ก็ ผมว่าไม่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงนะครับเราต้องดูแลตัวเองสุขภาพเนี่ยเราแน่นอนมาออกกำลังกายอาหารการกินเราก็พักผ่อนครับผมแต่สมัยนี้เรามีตัวช่วยเยอะนะเรามีตัวช่วยเยอะมากแล้วจริงๆแล้วผู้ชายหรือผู้หญิงก็สามารถสำหรับผมนะสามารถดูแลตัวเองได้
ครับ ครับ ใช่ ใช่ ใช่ครับจริงๆเราไม่ต้องรอให้ใครมาดูแลเราต้องดูแลตัวเรา
ถูกต้องถูก
นะครับผม
ดูแลตัวเองก่อนอย่างแรกเลยก่อนที่ไปดูแลคนอื่น
ใช่นั่นคือดีที่สุดนะครับผมวันนี้ก็สามารถมาใช้บริการได้ถ้าเป็นในรูปหน้าอย่างที่บอกนะก็ทานคุยปกติแต่ถ้ามันไม่ทันจริงๆนะครับก็นี่เลยเรนิต้าเขามีตัวช่วยนะครับ
ครับผม อ่า ครับผม โอ้ ใช่ทุกอย่างครับ
ครับผมเขามีตัวช่วยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องที่ทันสมัยแล้วก็มีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยมากๆพร้อมกับมีผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์มากๆนะครับ
อ่า ผมว่า
booster วิตามินเต็มที่ไปหมดเลยหรือรู้ไปถึงหุ่นพี่ดูแลไงครับโอ้โหเจออีกครั้งไม่เคยเห็นพี่อ้วนเลย
อ่า หุ่นก็ <laughs> ก็ต้องดูแลตัวเองครับไม่ว่าจะเป็นการควบคุมอาหารการออกกำลังกายต่างๆนะครับก็ต้องดูแลตัวเองอ่ะเพราะว่าสุขภาพเราตัวเราอย่างที่บอกว่าถ้ายังดูแลตัวเองไม่ได้เนี่ยอย่าไปคิดที่จะดูแลคนอื่นเลย
ใช่ นี่นะครับผมเราต้องรักตัวเองให้มากดูแลตัวเองให้มากที่สุดนะครับผมแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยเราจะได้กลับคืนมาเองพันล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะอ่ะดูแลตัวเองทั้งหมดแบบนี้นะฮะดูดีแบบนี้แล้วนะครับผมขอถามนิดนึงวิธีการเลือกคลินิกที่พี่จะเข้าเนี่ยที่มีวิธีหรือว่าเทคนิคในการเลือกเนี่ยมีหลายร้านมาก
อ่า ถูกต้องครับ ผมว่าอย่างแรกที่เราดูที่เทคโนโลยีถูกแล้วว่าเขามีเครื่องมีอะไรต่างๆพร้อมหรือเปล่าสองด้วยความปลอดภัยใช่ไหมครับและสามผมว่าอันนี้สำคัญมากผมว่าต้องดูด้วยความน่าเชื่อถือด้วย
ครับ ครับ ครับ
คือการที่เขาอย่างยกอย่างเรนิต้าเรามีมาแล้ว9สาขาเรารู้ว่าเขาดูแลคนมาแล้ว9สาขา
ใช่ ใช่
ผมว่าอันนี้สำคัญเพราะว่าการเราฝากสุขภาพเราฝากหน้าเราฝากตัวเราไว้กับเขาฉะนั้นมันต้องไว้ใจได้อันนี้คือสิ่งที่สำคัญนะสำคัญที่สุดเลย
ครับ ผ ม ก็ฝากเอาไว้เยอะเหมือนกัน <laughs> ผมก็ฝากเอาไว้เยอะเหมือนกันนะครับเราเจอกันครั้งแรกที่เพชรบูรณ์ก็คือตอนนั้นมีประมาณ4 สาขา
ใช่ ปี ใช่ไหมครับ
ผ่านมาแป๊บเดียวตอนนี้9แล้วฮะ
ตอนนี้ อ่า
9แล้วนะครับผมอยากให้พี่เชิญชวนสำหรับผู้ชายที่ยังเคอะเขินหรือผู้หญิงก็ได้นะครับที่ยังเคอะเขินกับการดูแลตัวเองอยู่นะครับไม่กล้าที่จะมาสอบถามไม่กล้าที่จะมาดูแลตัวเองนะฮะ
ครับ อ๋อ ผมว่ายุคนี้แล้วครับยุคนี้แล้วการดูแลตัวเองมันเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับการดูแลตัวเองไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายผมว่าการดูแลตัวเองเป็นเรื่องสำคัญและเป็นเรื่องที่ควรต้องใส่ใจมากๆด้วยเพราะว่าถ้าเกิด ถ้าปล่อยแล้วให้มันปล่อยให้มันไปเลยเนี่ยมันจะไปแล้วแล้วไปเลย ครับมันต้องดูแลตัวเองตั้งแต่
ถูก ใช่
แรกๆครับ
เขาเรียกว่าฝ้าเหมือนกันถ้ามันเกิดขึ้นน้อยอย่าให้มันเกิดขึ้นเยอะอีกนะครับผมพวกริ้วรอยอะไรกันนะทุกอย่างเลยนะครับอย่าให้มันเกิดขึ้นเยอะถ้ามันเกิดขึ้นเยอะปุ๊บหมอกุมขมับเลยนะฮะแล้วหลายท่านก็บอกว่าเอ๊ะหมอไม่เก่งเลยทำไม่ได้จริงๆคุณไปแค่ครั้งสองครั้งหมอยังกุมขมับหมอยังเครียดเลยนะฮะต้องดูแลอย่าให้มันเยอะเกินไปนะครับผมดูแลได้ที่นี่กับเรต้านี่อีกนะครับวันนี้ได้โอกาสมาที่นี่มาลพบุรี
ใช่ เดี๋ยวจะยาว ครับผม ขอบคุณมากครับ
ผมอยากให้พี่นั้นให้อวยพรกับทางแบรนด์หน่อยครับผมที่วันนี้มี9สาขาแล้วก็ย้ายมาเป็นช็อปใหม่ด้วย
โอ้ ครับผมขอบคุณทาง RENITA_Clinic นะครับที่ให้เกียรติผมมาเนี่ยวันนี้เป็นสาขาที่ 9 แล้วขอแสดงความยินดีด้วยนะครับครั้งที่แล้วที่ไปน่าจะเป็นสาขาที่
ใช่
4อยู่ป่ะครับใช่ไหมตอนนั้นไปมันนานแล้วอ่ะครับผมก็ยินดีด้วยกับการเติบโตนะครับนี่แล้วก็ยินดีกับทีมงานทุกคนดูมีพลังงานที่ดีอ่ะเพราะให้ร้องให้เต้นอะไรทุกคนดีก็เลยขอให้เรนิต้ามอบความสวยงามให้กับชาวลพบุรีนี้นะครับ
ตอนนั้นสี่ ครับ ครับ นี
มีโอกาสไว้เจอกัน่น่าจะ เมื่อไหร่จะสาขาอีกแป๊บเดียวก็เดี๋ยวเขาสาขา 20 แล้วไง
สาขาล่าสุดตอนนี้คือก่อนล่าสุดคือมีมุกดาหารแล้วก็นครพนม
โอ้โห
นะครับตอนนี้ไม่รู้จะไปที่ไหนอีกเขาน่าจะกวาดทั่วเมืองไทยนะฮะ
นั่นน่ะสิโอ้ผมรอไปสาขาที่แบบรอไปสาขาที่
นะครับ
20แต่ผมว่าเดี๋ยวก็ถึงแป๊บเดียว
ใช่นะครับผมเจ้าของเขาน่ารักนะครับผมอ่ะ
<laughs>
โอเคเดี๋ยวได้ขึ้นมาพูดคุยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมาถ่ายภาพกันนะฮะแล้วก็ตอนนี้นะครับ
ได้ครับ
สาวๆหลังจากจบงานนี้ไปสาวๆอยากจะติดตามพี่ต่อแล้วก็ติดตามผลงานต่อสามารถติดตามยังไง
ติดต่อได้ที่
ได้บ้างฮะ
นี่เลยครับต่อที่หรือ IG หรือ Facebook ก็ชื่อผมครับชื่อโตศักดิ์สิทธิ์นะครับครับผมหรือว่าดูรายการทาง
ครับ
YouTube ก็ได้ทางช่องโตไบ Channel ครับให้ง่ายที่สุดก็คือติดตามเรื่องเล่าเช้านี้ครับจบ
ครับผม
ติดตามเรื่องเล่าเช้านี้กันติดตามเรื่องเล่าเช้านี้ง่ายกว่าครับ
นะครับผมก็สามารถติดตามนะหรือว่าผ่านทาง ช่องทีวีก็ได้
ใช่ครับ
นะครับผมโอเควันนี้สาวๆครับอิ่มเอมพอหรือยัง มีความสุขไหม มีความสุขไหมครับ ถ้ามีความสุขมากๆสนับสนุนเรนิต้ามากๆนะฮะเดี๋ยวเขาก็เรียกมาอีกนะครับผมขอเสียงดังให้กับพี่โตศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตเชิญพี่นะครับไปที่ photo backdrop นะครับผมเพื่อถ่ายภาพร่วมกับทีมผู้บริหารและ CEO นะครับผมขออนุญาตเชิญพี่ที่ backdrop เลยครับที่ photo backdrop เลยครับลำดับต่อไปนะครับผมขออนุญาตเรียนเชิญนะฮะ CEO ของเรานะฮะ CEO สาวสวยนะฮะคุณมีริกาครับถ่ายภาพร่วมกับ พี่โตศักดิ์สิทธิ์ของเรานะครับที่ photo backdrop นะครับผมเชิญเลยครับ ตอนนี้ยินดีมากๆนะฮะที่วันนี้พี่โตให้เกียรติมาร่วมงานกับ เรนิต้าของเรานะครับวันนี้ทางผู้บริหารนะฮะก็มีความยินดีอย่างยิ่งนะครับผมที่วันนี้ ที่มามอบความรักแล้วก็มอบความอบอุ่นให้ สาวๆนะฮะได้ฟังเสียงเพลงแบบเพราะๆกันนะครับผมพร้อมกับเสียงเพลงแบบเปียโนแบบน่ารักมากนะครับผมทุกเมโลดี้ออกมาจากใจจริงๆครับ ขอบคุณครับน่ารักมากนะครับลำดับไปครับขออนุญาตเรียนเชิญ Area Manager นะฮะขออนุญาตเรียนเชิญคุณมาริโอครับคุณโฟโตสรุตาฮะ ถ่ายภาพเลยครับแล้วก็คุณนิชี่อยู่ไหมฮะ โอเคครับ Area Manager นะครับทุกท่านเลย คุณคนโตติดลูกค้านะครับแล้วต่อไปฮะขออนุญาตเรียนเชิญ Assistant Manager นะครับคุณใหญ่ครับ คุณอ้อครับคุณฟลุ๊กครับคุณโดคุณไกด์ครับคุณตีคุณนิชาฮะเชิญครับ ตอนนี้เลยนะครับพี่โตรออยู่เชิญเลยครับ ใครมาก่อนเลยครับตอนนี้เรียนเชิญทีม Manager ทุกท่านนะครับ Assist Manager ครับผมผู้ที่ดูแลแล้วก็ ขับเคลื่อนนะครับให้ RENITA_Clinic นี้ได้มาตรฐานอย่างต่อเนื่องครับ ได้มาตรฐานบริการดีนะครับบริการลูกค้าเหมือนเป็นญาติคนสนิทเหมือนคนใกล้ชิดเลย ดูแลแบบใกล้ชิดดูแลแบบกันเองนะครับให้สำหรับทุกท่านนั้น ได้รับมาตรฐานและก็การบริการที่ดีที่มากๆนะครับผมสำหรับทุกๆการบริการจากทางเรนิต้าฮะขอบคุณด้วยครับ ทุกๆการขับเคลื่อนที่ทำให้ความเป็นมาตรฐานนะครับผมยืนยาวขนาดนี้และให้ลูกค้าได้รับขนาดนี้ครับแล้วก็ขอบคุณในทุกๆเทคโนโลยีนะครับผมพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆวันนี้ 50-70% ครับวันสุดท้าย ครับผมแล้วก็เรียนเชิญคุณเต้ยนะครับแล้วก็คุณวุ้นนะครับ ถ่ายภาพร่วมกันกับ พี่ต่อด้วยเช่นกันครับและต่อจากนี้เดี๋ยวผมจะประกาศชื่อของลูกค้า VIP นะครับ ที่จะถ่ายภาพแบบส่วนตัวนะฮะสุดเอกีนะครับผมสุด Exclusive นะครับผมจากทางแบรนด์เรต้าครับ ขอเรียนเชิญคุณเต้ยครับ เรียนเชิญทุกท่านนะครับ วันนี้เราน่ารักกันวันสุดท้ายแล้วนะครับยังไงก็สามารถมาใช้บริการกับเรนิต้าได้นะครับเรนิต้าอยู่ตรงนี้นะครับร้านจะย้ายมาใหม่ปกติร้านจะอยู่ด้านหน้าทางเข้าบิ๊กซีนะครับตอนนี้ย้ายเข้ามาอยู่ในบิ๊กซีแล้วสามารถเข้ามาใช้บริการได้เลยในช็อปนะครับใหญ่ขึ้นนะครับห้องมากขึ้นบริการ ดีดีดีมากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนเพราะว่าพื้นที่การเดินทางสะดวกสบายแน่นอนครับ ลำดับต่อไปครับขออนุญาตเรียนเชิญลูกค้านะครับคุณณัฐนิชานะครับแล้วก็คุณแม่ถ่ายภาพร่วมกัน กับน้องเลยนะครับ คุณแม่เชิญถ่ายภาพร่วมกับพี่โตได้เลยนะครับ คุณณัฐนิชานะครับ แล้วก็ท่านต่อไปขออนุญาต standby รอเลยนะครับคุณสุปภาครับคุณสุปภาอ่อนน้อมครับ ท่านต่อไปครับผมคุณปิยธิดาครับคุณปิยธิดาคุณปิยธิดาอยู่ไหนฮะ ครับผมขออนุญาตอ่านทีเดียวเลยครับคุณสิริรักษ์ครับคุณดาวเรืองครับแล้วก็คุณพิสมัยฮะเชิญครับ ใครมาก่อนได้เลยครับ แล้วก็ลูกค้า VIP นะครับผมในทุกๆท่านนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับฝากไว้ด้วยกับโปรโมชั่นในงานนี้นะครับลด 50% ถึง 70% นะครับกับการดูแลตัวเองในทุกๆรูปแบบนะครับวันนี้วันสุดท้ายรีบจองนะครับเงินไม่พร้อมจองก่อนได้เจ้าของใจดีมากนะครับบางท่านบอกว่าเงินเดือนยังไม่ออกเลยแต่อยากสวยอยากได้โปรโมชั่นนี้ไว้สามารถสอบถามเจ้าหน้าที่พนักงานขายทุกท่านได้เลยนะครับและงานนี้วันสุดท้ายแล้วฝากติดตามด้วยสำหรับใครอยากได้รูปภาพสวยๆครับเข้าไปเก็บรูปภาพความประทับใจได้นะที่
ถ้าก่อนจ่ายวันนี้จ่ายวันนี้ใช่ปะ เข้าไปทำก็จ่ายครบเลย
Facebook Fanpage นะครับผมที่ RENITA_Clinic ได้เลยนะครับ ตอนนี้ฝากติดตามด้วยนะครับฝากติดตามพี่โตด้วยนะครับฝากติดตามเรนิต้าด้วยนะครับช่วงนี้ผมหมดเวลาแล้วแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
อยากทำแล้วเนี่ย อันเนี้ยมันดีแล้วมันถูกมากบอกเลยเพราะว่ามันมีงานที่นี่ แล้วเลอีต้าก็อยากทำฟรีแล้วอ่ะมันทำเมื่อไหร่ก็ได้ ขอแฟนเถอะให้อยู่นั่นแหละ นะ ถ้านอกจากเราแล้วอยากทำอะไร ได้ไหมล่ะ หลายอย่าง ฉีดแฟตเนาะเติมคาง เติมคางไม่ต้องไปทำซิลิโคนก็ได้ไปเติมฟิลเลอร์ก็ได้3,900เองฟิลเลอร์อะเติม เออเติม เป็นยังไง หายไปเลย แต่มันไม่ขนาดนั้น แต่ว่าต้องแต่ของตัวเองอะเวลาเต็งเขาทำแบบเนี้ย เออแล้วมันขึ้นช่องข้างบนอ่ะเต็งก็คือเอามาเสริมนั่นแหละมันจะลื่นลงมา นี่เอารักแร้ก่อนก็ได้ แฟนให้ยัง จอเท่าไหร่ ฮะ หมายถึงคนละครึ่งทาง500เอาใช่ไหมจะโอนหรือว่าจะเป็นเงินสดคะ โอนหรือเงินสด ก็ทำที่นี่ก็ทำที่ไหนก็ได้เก้าสาขาทำได้หมดเลย จะเอากี่งวดอ่ะ แต่ว่าใน6 เดือนเนี้ยเราอย่างน้อยเราก็ต้องให้ก่อนประมาณ2 เดือนแรกอะได้ไหมล่ะ หรือยังไง เอาอย่างนี้เตงจะเข้าไปทำเมื่อไหร่ดีกว่า ยังไม่รู้ละระหว่างนี้เตงก็ผ่อนให้ไปก่อนเรื่อยๆก็ได้แล้วก็พอให้ครบเมื่อไหร่จะค่อยไปเข้าไปทำก็ได้ ไปทำอะไรอ่ะ อะไรบ้างเช่น3,900เคสรีวิวได้ฉีดผิวฟรีด้วย10แสดงว่าเคยทำมาก่อนนะเนี่ย ทำที่ไหนจะบอกนะเรต้า